สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Human สี่จุดศูนย์ นะคะรายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของโลกแห่งอนาคตนะคะผ่านทางมุมมองทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองแล้วก็การศึกษานะคะก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะคะแผนงานคนไทย สี่จุดศูนย์ ที่ได้ให้การสนับสนุนการจัดทำพอดแคสต์รายการนี้นะคะแล้วก็ทุกท่านยังอยู่กันกับ podcaster น้องหมีเจ้าเดิมนะคะเอาแหละวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของความโชคดีในชีวิตของใครหลายๆคนนะคะแล้วก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวแบบ unfortunate events นะคะในชีวิตของคนอีกหลายคนบนโลกเช่นกันคือฟังเรื่องราวนี้แล้วนะมันอาจจะทำให้เราฉุกคิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยที่เราบอกว่าชีวิตเรายากลำบากเนาะชีวิตเราแบบยังมีเงินไม่มากพออาจจะคิดในมุมกลับนะว่าที่สุดแล้วเนี่ยมันยังมีคนอีกจำนวนมากบนโลกที่ยังมีโอกาสไม่เท่ากับที่เรามีชีวิตอยู่ณขณะเนี้ยนะแล้วเราอาจจะได้คิดว่าเออแล้วถ้าทั้งโลกเนี่ยมันจะดีกว่าไหมเนาะที่ทุกคนถ้าพูดถึงนึกก็นึกถึงเพลง Imagine นะคะ Imagine there's no heaven อ่ะอะไรแบบนี้นะคะเอาแหละธีมนี้นะคะเราตั้งชื่อตอนว่าเรายังโชคดีกว่าคนเป็นพันล้านบนโลกคุณค่าของเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะโจทย์ก็คือว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยมีรายได้มากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทต่อวันหรือเพียงมากกว่า ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนั่นแปลว่านะคะใน ห้าพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะมากกว่า ห้าพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยคุณมีรายได้มากเกินคนเนี่ยเกือบจะครึ่งหนึ่งบนโลกใบนี้นะคะข้อมูลจากธนาคารโลกบอกว่าร้อยละสี่สิบหกของประชากรโลกเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้นะคะด้วยเงินจำนวนน้อยกว่า ห้าจุดห้า เหรียญสหรัฐต่อวันหรือราวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ยเป้าหมายหนึ่งของธนาคารโลกที่ขีดเส้นเอาไว้อีกนะคะในปี สองพันสามสิบ นะในอนาคตของเราเนี่ยคือการกำจัดความยากจนขั้นรุนแรงคือเส้นแบ่งเนี่ยนะคะของความยากจนขั้นรุนแรงจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เหรียญสหรัฐต่อวันนะหรือราววันละหกสิบบาทแต่ว่าไอ้ ห้าจุดห้า เหรียญที่เราพูดถึงกันเนี่ยนะมันก็เป็นเส้นที่เกินขึ้นไปอีกเนาะภาพยนตร์สารคดีเรื่องนึงค่ะชื่อว่า Living on One Dollar Living on One Dollar เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เล่าถึงนักศึกษาชาวอเมริกันสี่คนซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นคนที่คอยถ่ายทำภาพยนตร์คือเขาก็ผลัดกันถ่ายนะคะแต่ว่าเราชอบและประทับใจเรื่องนี้มากจนในที่สุดนะชีวิตมันก็ผกผันนะพาให้เราไปเจอกับผู้กำกับจริงๆคือน่าสนใจเนาะคือเขาเป็นคนอเมริกันนะคะแล้วไปถ่ายทำสารคดีในประเทศกัวเตมาลานะคะเป็นระยะเวลาแปดสัปดาห์แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เราเจอเราไปเจอเขาอยู่ในประเทศไทยเนาะมาเล่าเรื่องราวของ Living on One Dollar นี่แหละซึ่งเราต้องบอกว่าพอยิ่งฟังนะคะหลังจากที่ดูภาพยนตร์สารคดีของเขาเนี่ยมันยิ่งทำให้เรารู้สึกอินมากยิ่งขึ้นเนาะในแปดสัปดาห์เนี่ยที่สี่หนุ่มเนี่ยตัดสินใจไปนะคะคือเขาสละละทิ้งชีวิตจากความเป็นชนชั้นกลางธีมของเขาก็คือว่าจะอาศัยอยู่ด้วยเงินวันละหนึ่งเหรียญสหรัฐต่อคนนะขณะเวลาที่เขาทำการทดลองเนี่ยมันจะอยู่ราวช่วงปี สองพันสิบ ประมาณเนี้ยค่ะณช่วงนั้นเนาะมีประชากรบนโลกราวนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านคน ที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยเงินน้อยกว่าหนึ่งเหรียญสหรัฐนะณช่วงเวลานั้นเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาทั้งสี่รายเนี่ยหลังจากที่ทดลองไปใช้ชีวิตแปดสัปดาห์นะอยู่ในกัวเตมาลาคือพบว่านักศึกษาเนี่ยมีอาการเป็นผื่นแพ้นะคะมีอาการนอนหลับไม่สนิทเพราะว่าเขาแบบเหมือนกับไปเช่าบ้านเนอะแล้วก็นอนพื้นเลยคือไม่มีอุปกรณ์ใดๆแล้วเรายังคิดเหมือนกันนะว่า นอนหลับไปได้ยังไงก็คือนอนไปทั้งชุดอย่างนั้นอะนะคะแล้วก็นอนบนพื้นแล้วก็มีน้ำหนักตัวที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าสี่คนเนี่ยน้ำหนักลดรวมกันไปกี่กิโลเนาะสารคดีเรื่องนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความยากลำบากในการใช้ชีวิตนะคะในความเป็นคนยากจนเนี่ยซึ่งนักศึกษาชนชั้นกลางแน่นอนนะคะนักศึกษาชนชั้นกลางในอเมริกาไม่เคยพบเจอนะคะพวกเขาทั้งสี่คนเนี่ยได้ทดลองใช้ชีวิตจริงๆนะได้ทดลองทำการเป็นเกษตรกรนะคะนอนบนพื้นดินอันว่างเปล่าและเริ่มทำการวิจัยผ่านการสัมภาษณ์ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงนะคะคือชาวบ้านหลายคนเราก็จะเห็นว่ากลายเป็นเหมือนกับตัวละครในเรื่องเนาะจากการที่เขาไปคุยไปพูดคุยไปอะไรเงี้ยคือการเก็บข้อมูลทำให้พวกเขาเนี่ยได้เข้าใจถึงสภาวะความยากจนจริงๆเนาะคือมุมมองหนึ่งคนก็บอกว่าเฮ้ยคนเรายากจนเพราะว่าขี้เกียจหรือเปล่านะแต่เขาบอกว่าณจุดที่เขาเห็นเนี่ยเขาไม่เห็นเลยว่าชีวิตของหลายคนจะดีขึ้นได้อย่างไรในการใช้ชีวิตด้วยความขยันหมั่นเพียรอย่างเต็มที่แล้วนะคะแปดสัปดาห์ผ่านไปนะคะนักศึกษาทั้งสี่รายเนี่ยมีน้ำหนักมาแล้วค่ะลดรวมกันถึงสิบแปดกิโลกรัมนะคะจากการวิจัยของเขาพบว่าคนยากจนในกัวเตมาลาที่พวกเขาสัมภาษณ์เนี่ยคนจนเนี่ยมักคิดถึงเรื่องเงินอยู่ตลอดเวลานะคะหรือแค่ประมาณว่าคือคิดไปคิดมาเนาะไม่ได้คิดระยะสั้นด้วยนะคือเขาคิดว่าจะทำยังไงเนี่ยให้มีเงินพอใช้ได้ทั้งในระยะสั้นนะและและระยะยาวชาวบ้านสุดท้ายนะคะมีการรวมกลุ่มกันช่วยเหลือกันเองผ่านเราจะเรียกว่าเป็นนวัตกรรมนะที่คิดขึ้นก็คือชมรมออมเงินนะเขามีการจัดตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาแต่ว่าพอเราไปดูอ๋อแท้จริงแล้วชมรมที่ว่านี้ก็คือรวมกลุ่มกันเล่นแชร์แหละนะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะหลายคนหาเช้ากินค่ำดังนั้นเงินที่เขาได้รับเนี่ยมันจะเป็นเงินจำนวนก้อนน้อยเนาะ วิธีการเล่นแชร์มันจะทำให้เขาได้เงินก้อนนะเพื่อนำไปใช้จ่ายนะในทุกเดือนเนี่ยก็วิธีการคือส่วนตัวไม่เคยเล่นนะคะต้องบอกไว้ก่อนแต่ว่าเราก็คิดว่าคนน่าจะเข้าใจคอนเซ็ปต์ของการเล่นแชร์คืออ่ะในกรณีนี้สมาชิกในชมรมออมเงินที่ว่านี้จะทำการส่งเงินเข้าไปยังส่วนกลางนะทุกคนจะผลัดกันได้รับเงินก้อนนี้เพื่อนำไปใช้จ่ายนะอย่างไรก็ตามนะคะการเล่นแชร์มีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษานะคะก่อนเนาะคือสมาชิกอาจจะมีการสูญเงินไปทั้งก้อนในกรณีที่มีสักคนหนึ่งเริ่มเทและปฏิเสธการจ่ายเงินหลังจากได้เงินในรอบเข้าไปนะหรือว่ามีการขโมยเงินส่วนกลางกันขึ้นนะคะวิธีการหนึ่งที่ช่วยเหลือประชาชนผู้ยากจนนะผู้เดือดร้อนเนี่ยก็คือการปล่อยกู้โดยสถาบันการเงินเพียงแต่คุณอย่าลืมนะว่าสถาบันการเงินในสมัยก่อนนู้นเนี่ยเขามักจะปล่อยให้กับคนที่มีเครดิตเนาะแต่ว่าในกรณีนี้เป็นการปล่อยเงินกู้ด้วยเงินจำนวนไม่มากนะคะต่อรายแต่ถึงจะไม่มากแต่มันมากพอที่จะทำให้ผู้กู้สามารถลงทุนในกิจการขนาดย่อมของตัวเองเช่นนะคะมีการลงทุนซื้อผ้าดิบนะมาเพื่อนำมาทอเป็นลวดลายขายซึ่งมันก็อาจจะไม่ต้องใช้เงินเยอะเป็นหลักแสนอาจจะเป็นแค่หลักหมื่นนะคะวิธีการนี้เราเรียกว่า microfinance นะคะซึ่งจะบอกว่า microfinance ที่ว่าเนี่ยสุดท้ายคือ งานนี้เป็นงานระดับปริญญาตรีเนาะมันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหเจออะไรแต่เราก็รู้สึกว้าวตั้งแต่ว่าเขาเป็นคนอเมริกันแล้วเดินทางไปยังนิคารากัวอ้าวไม่ใช่สิเดินทางไปยังกัวเตมาลานะคะแหมเมาเพลินไปกัวเตมาลาแล้วก็พูดภาษาท้องถิ่นได้นะคะก็คือภาษา Spanish นะคะวิธีการ Microfinance ที่ว่านี้นะคะที่เขาค้นพบในข้อมูลจากการสัมภาษณ์ของเขาเนี่ยมันก็เป็นวิธีการเดียวกันนั่นแหละกับที่ธนาคารกรามีนในบังคลาเทศใช้นะคะซึ่งธนาคารกรามีนนี่ก็เป็นต้นแบบที่ดังมากๆจริงๆในที่ส่งผลให้กับ Professor Yunus เนี่ยได้รางวัลโนเบลเนาะธนาคารกรามีนเนี่ยเปิดโอกาสให้สตรีจำนวนมากนะคะได้มาเป็นผู้ประกอบการรายย่อยอืมประมาณนี้นะคะคือดังที่บอกอะว่างานมันก็ไปสอดคล้องกับผลของว่าเออจริงๆแล้วธนาคารกรามีนเนี่ยดีนะคือมันไป support statement นี้เนาะว่าวิธีการ microfinance เนี่ยมันดีต่อชุมชนนะคะแล้วก็ธุรกิจขนาดย่อมจริงๆอ่ะอย่างไรก็ตามนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงเด็กเหล่านี้นะคะก็คือจากเดิมที่เขาเป็นนักศึกษาเนาะแล้วก็มาเรียนรู้คือเราคิดว่าณโปรเจกต์เบื้องต้นมันเป็นเหมือนกับโปรเจกต์หนึ่งแต่กลายว่าพอจบไปเนี่ยเขายังทำโครงการเหล่านี้ต่อนะคะในการช่วยเหลือคนชาวกัวเตมาลาเนี่ยในที่สุดแล้วสตรีชาวกัวเตมาลาผลจากสารคดีเรื่องนี้นะได้รับเงินกู้เพื่อธุรกิจเป็นจำนวน หกพันสองร้อยสิบสอง รายนะคะห้าร้อยหลังคาเรือนเริ่มมีน้ำสะอาดไว้บริโภคนะคะนักเรียนชาวกัวเตมาลากว่าหนึ่งร้อยสิบคนได้รับทุนการศึกษาต่อนะคะและเกิดโรงเรียนและศูนย์โภชนาการแห่งใหม่อย่างละหนึ่งแห่งคือท้ายสุดแล้วเราจะบอกว่าจากโครงการเล็กๆที่ว่านี้นะคะในที่สุดแล้วมันเปลี่ยนทั้งชีวิตของคนกัวเตมาลาที่เขาไปเจอกันเปลี่ยนชีวิตของผู้ทำสารคดีซึ่งต่อมาเนาะเราคิดว่าเรื่องนี้จบก็คือจบแล้วเขาได้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์กันคือมีคนยัง continue ต่อนะคะในการทำสารคดีเพื่อสังคมมีการไปทำสารคดีเรื่องเกี่ยวกับชาวซีเรียนนะคะผู้อพยพลี้ภัยอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนกับตัวเองเนี่ยจากเรื่องนี้กลายเป็นไอคอนไปเลยนะในการทำสารคดีการเปลี่ยนแปลงของชาวบ้านของกัวเตมาลาเนี่ยที่นักศึกษาไปพบเจอทำความรู้จักเนี่ยมันก็ทำให้อย่างที่เราเห็นนะคะมันวัดผลได้จริงๆนะว่าชีวิตเป็นพันชีวิตอะที่เขาก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงแบบเห็นผลในที่สุดก็คือพอเราดูภาพยนตร์เรื่องนี้เราเองนั่นแหละก็จะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกนึกคิดนะคะในฐานะผู้ชมสารคดีคือเราก็เช่นกันนะพอดูแบบโหชีวิตมันต้องยากลำบากเช่นนี้นะแล้วก็ความจนเนี่ยมันก็อยู่เป็นวังวนเนาะสุดท้ายคือในสิ่งที่เราเห็นเนาะมันเป็นเรื่องราวดีๆตอนจบนะคะก็ประมาณว่าเออเขาก็เหมือนพอมาถึงมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมมาเรียนรู้มาเห็นใจนะแล้วก็ให้เห็นถึงความหวังกันละกันจากผลของ Microfinance นะซึ่งต้องบอกว่าเราเองเนี่ยในฐานะของคนที่ดูตั้งแต่เรื่องของธนาคารกรามีนมาเนี่ยเราเองก็สนับสนุนนะในประเด็น Microfinance ถึงแม้ว่ามันจะมีทั้งข้อบวกข้อลบนะคะในหลายกรณีที่บอกว่าเฮ้ยให้กู้ไปเรื่อยๆเนี่ยจริงๆคิดดอกเบี้ยด้วยนะไม่ใช่ว่าฟรีเนาะทำให้คนที่เขากู้เนี่ยมีความยากลำบากหรือเปล่าแต่เราต้องบอกว่า วิธีการกู้โดยสถาบันการเงินแบบนี้มีการการันตีแล้วมันดีกว่าไปกู้นอกระบบมากนักนะคะแล้วก็อาจจะดีกว่าด้วยในการที่แบบถ้าเทียบกันเนอะกู้ไม่มีดอกเบี้ยเนี่ยแล้วธนาคารในระยะยาวจะอยู่อย่างไรนะมันคือยังไงมันก็ต้องมีดอกเบี้ยเพื่อให้ยังคงอยู่และช่วยเหลือคนอื่นๆได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่อยู่กันจนจบรายการนะคะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในรายการ Human สี่จุดศูนย์ เนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ